สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะสำหรับวันนี้จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมท่านหนึ่งครับผมซึ่งถามมาว่าบล็อกแล้วลบเพื่อนแล้วแต่ทำไมยังเห็นเขาติดตามเราอยู่ซึ่งคำถามนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงในส่วนของ ไลน์ VOOM นะครับผมก็คือเราโพสต์อะไรเข้าไปใน ไลน์ VOOM เนี่ยเรารู้สึกว่าเราบล็อกเขาไปแล้วนะเราลบเขาเป็นเพื่อนแล้วนะทำไมเขายังเห็นมันมีเหตุผลอยู่ครับและเรามีวิธีการแก้ไขเพื่อให้คนคนนี้ไม่ต้องมาเห็นไม่ต้องมาติดตามเราอีกต่อไปครับเรามาดูวิธีการแก้ไขกันครับ อันดับแรกครับเรามาลองดูกันก่อนครับผมว่าเวลาที่เราโพสต์ต่างๆเข้าไปใน VOOM พวกนี้นะครับผม VOOM เข้าไปนะเวลาที่เราต้องการโพสต์อะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งนะครับผมแตะเข้าไปเนาะนี่คือบัญชีเราครับเวลาที่เราโพสต์นะเรามาแตะที่โพสต์ครับผมโพสต์ครับอะไรสักอย่างหนึ่งดีเอาเป็นว่าดอกนี้ละกันเอาอันนี้ละกันเอาเราโพสต์ โป๊ยเซียนเข้าไปแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะโพสต์เนี่ยมันจะมีทางเลือกให้เราเลือกอยู่นะครับว่าเราต้องการให้โพสต์เนี่ยเป็นสาธารณะหรือเป็นแบบไหนเราลองไปดูกันครับหากว่าแตะเข้ามาปั๊บมันจะมีทางเลือกให้เราอยู่3ทางครับ1คือเป็นสาธารณะหมายความว่าใครก็ดูได้ทั้งนั้นฮะจะเป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนอะไรยังไงก็ดูได้หมดเลยครับกับ2คือครับคือรายชื่อที่กำหนดเองอันเนี้ยเราสามารถที่กำหนดให้ได้นะครับว่าใครบ้างที่เราต้องการให้เห็นครับสมมุติเราต้องการให้แฟนเราเห็นคนเดียวก็โพสต์เข้าไปให้แฟนเราเห็นคนเดียวหรือเฉพาะคนในครอบครัวเราก็แตะเข้าไปนะครับผมเราก็เลือกได้เลยว่าให้ใครบ้างนะครับที่ต้องการให้เห็นเราก็มาแตะที่รายชื่อตรงนี้ครับแล้วก็เพิ่มรายชื่อไปได้เลยครับผมเฉพาะคนพวกนี้เท่านั้นถึงจะเห็นได้ไม่ใช่คนเหล่านี้ก็จะไม่เห็นครับผมกับส่วนที่3ครับผมโพสต์นี้ฉันต้องการเก็บไว้ดูคนเดียวไม่ต้องการให้ใครทั้งนั้นเห็นครับอาจจะเป็นรูปส่วนตัวหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวที่เราอยากจะเก็บบันทึกความทรงจำของเราไว้คนเดียวก็เลือกตรงนี้ครับผมแต่หลายๆท่านส่วนใหญ่โดยปกติก็มักจะเลือกเป็นสาธารณะครับเพราะฉะนั้นคนที่เราบล็อกหรือคนที่เราลบเพื่อนไปเนี่ยเขาก็เห็นได้ครับผมเพราะว่าการลบเขาออกจากเพื่อนเนี่ยตัวเขาอะยังมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนเราอยู่นะเพราะว่ามันไม่มีการแสดงอะไรกับฝ่ายตรงข้ามว่าเขาอะโดนลบความเป็นเพื่อนของเราไปแล้วเอาแล้วทีนี้ทำยังไงอยากจะโพสต์แต่ไม่อยากให้ใครเห็นน่ะเอาแบบนี้ครับผม แตะโพสต์ลงไปเลยก็ได้โพสต์ลงไปแบบนี้เนาะทีนี้ครับเราอยากจะบล็อกใครล่ะเราอยากจะบล็อกใครไม่ให้คนนั้นเห็นโพสต์ในบูมของเราอีกต่อไปนะครับเราก็กลับมาที่ลักษณะการโพสต์คล้ายๆกับของเดิมอีกครั้งหนึ่งครับเรากลับมาเลือกตัวบุคคลเลยที่เราต้องการที่จะบล็อกเขานะครับผมสมมุติต้องการจะบล็อกเจ้าเท็ดดี้นี้นะครับหากว่าโดยปกตินะครับเราจะบล็อกโดยการเข้ามาแตะที่ขีด3ขีดแบบนี้ใช่ไหมป๊อปเข้าไปแล้วมาเลือกการบล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับซึ่งการบล็อกตรงนี้มันก็เป็นการบล็อกจากการสนทนาอื่นๆแต่มันไม่ได้บล็อกจาก VOOM ครับผมหากต้องการบล็อกจาก VOOM เนี่ยให้เรามาแตะที่รูปโปรไฟล์เขาอีกครั้งนะครับตรงนี้เนาะแตะที่รูปโปรไฟล์เขาจากนั้นครับผมเราต้องเข้าไปที่ ไลน์ VOOM ของเขาครับ ซึ่งเขาอาจจะมีโพสต์หรือไม่มีโพสต์ก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอยู่แล้ว เมื่อเราแตะเข้าไปนะครับผมขึ้นมาที่หน้าของคนคนนี้ ให้เรามาแตะที่จุด 3 จุดมุมขวานี้อีกทีนึงครับโชะเข้าไปครับผม จากนั้นก็เลือกบล็อกเลยฮะบล็อกจาก ไลน์ VOOM เลยครับผม แค่นี้เองฮะบล็อกจาก ไลน์ VOOM เขาก็จะบอกรายละเอียดให้เราครับว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าบล็อกไปแล้วเขาจะติดต่อไม่ได้เขาจะดูอะไรเราไม่ได้อีกเลยนะ เราก็เลือกบล็อกไปเลยครับ กดบล็อกไปเลยฮะทีนี้ตกลงโชะเข้าไปครับ ทีนี้เจ้าคนนี้ก็จะไม่สามารถเห็นไลน์ VOOM อะไรของเราได้อีกเลยครับ ผมก็ตัดปัญหาไปเลยเว้นแต่เขาว่าจะ add เข้ามาบัญชีใหม่ในกลุ่มเดิมอันเนี้ยโดยอีกบัญชีหนึ่งเขาก็อาจจะเห็นเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และหากวันใดคืนดีกันเรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกว่าโอเค ที่ผ่านมาก็ให้อภัยกันไปแล้วก็กลับมาคลิกที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมนะครับ โชะเข้าไปแล้วก็ทำการปลดล็อกจาก ไลน์ VOOM อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นรายละเอียดของกันและกันอีกเช่นเดิมครับผม อย่าลืมนะว่าถ้าบล็อกเขาเราก็ไม่เห็นเขาด้วยนะครับผมไม่ใช่เขาไม่เห็นเราฝ่ายเดียวนะครับ แค่นี้ก็แก้ปัญหาการโพสต์ต่างๆ แล้วไม่ให้เขาติดตามอีกต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ